สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ วันนี้ก็จะพามาชมบอนสีกันนะคะ มีไม้มาแบ่งด้วยหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามนะคะสวนสานิตบอนสีไว้ก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปชมนะคะพี่ท่านใดสนใจพันธุ์ไหนนะคะ ก็สามารถจดชื่อสายพันธุ์นะคะ แล้วก็โทรหาหนูได้เลยที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะ ก็จะมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ก็คือรอรับของอยู่ที่หน้าบ้านแล้วก็เดี๋ยวพี่ไปรษณีย์เอาไปส่งให้นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยค่ะนี่ค่ะอันนี้เป็นกาบแดงนะคะ มีแข้งแล้วกาบแข็งมากนะคะ ก็จะเป็นไม้นอกตู้นะคะ อันนี้ขออยู่ที่ต้นละ 80 นะคะนี่ค่ะอันนี้บอนเก่านะคะ ต้นละ 50 บาท ก็เม็ดเขาจะทั่วๆเลยนะคะ มีกระจายทั่วใบเลย อันนี้จันฉายนะคะ ขออยู่ที่ 100 บาทนะคะ จันฉาย อันนี้เป็นไม้ที่ข้างในสีชมพูนะคะ ไล่ขอบมานะคะ ลมแรงนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ลูกไม้ค่ะ ขอเป็นเบอร์1นะคะ สีสวยมากเลย สีแปลกดีนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ 80 นะคะ อันนี้จะเป็นทวีลาบหน้าม่วงนะคะ หน้าม่วงแล้วก็จะกัดเม็ดชมพูนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ 70 นะคะ ได้2ต้นด้วยนะคะ ในกระถางนี้เขาจะเนี่ยค่ะ มีแทงหน่อมา1หน่อ เพชรมณฑลนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ 60 นะคะ ก็จะเป็นไม้โทนแดงนะคะ เพชรมณฑลนี่ อันนี้พามาชมกุมภกันนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะหล่อน้ำในกระมังไว้นะคะ กุมภกัน อันนี้ก็จะเป็นขุนขจรเดชนะคะ ไม้เก่าค่ะ ใบจะเป็นพื้นออกชมพูแล้วก็เม็ดแดงนะคะ นี่อันนี้พญานาคราชนะคะพญานาคราช ไม้กาบรุ่นแรกๆเลยนะคะ แต่ถ้าแรกสุดจะเป็นกาบ ที่เป็น สีเหลืองนะคะ อันนี้นางรักสดนะคะ จะอยู่กับนายดอกรักนะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่120นะคะ เป็นแพ็คคู่ให้เลยนะคะนี่มีหน่อแทงแล้วด้วย อันนี้มัชฉานุฟอร์มกอนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ ให้ไป100 บาทนะคะ คุ้มมากคือได้4หน่อเลยนะคะกอนี้ นี่ค่ะ แล้วตกพุ่มสวยนะคะ มัชฉานุก็จะอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะ อันนี้รักเอยค่ะ รักเอยให้ไป100 บาทนะคะ ก็จะเป็นแบบด่างมาเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็ได้ 2,000 ค่ะ เพชรเจ็ดสีกับนกวายุพักนะคะ อันนี้ขออยู่ที่70นะคะ อันนี้จะเป็นมหาพลนะคะ มหาพล นี่ไม้เก่าแล้วก็อันนี้แตกหน่อแล้วค่ะ ขออยู่ที่ต้นละ80 บาทนะคะต้นนี้มหาพลค่ะสามว่างนะคะต้นนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะ สีสวยมากเลย สีสดเลยอรุณชนะนะคะต้นนี้กำลังออกดอกนะคะต้นนี้ขออยู่ที่60นะคะ ชื่อว่าอรุณชนะนะคะ พื้นจะเขียวข้างในชมพู สุพรรณหงส์นะคะ แต่ต้นนี้เขาจะเหลือบเขียวนิดนึงนะคะ นี่ต้นนี้ขออยู่ที่80นะคะสุพรรณหงส์ใบยาวตับเรือพระที่นั่งนะคะอันนี้ก็จะเป็น บอนใบยาวตกพุ่มสวยนะคะต่อไปอันนี้เป็นแบบด่างนะคะชื่อว่ากระบี่ในร้อยนะคะขอต้นละ70นะคะใบแข็งสวยค่ะ นี่นะคะอันนี้ไผ่แดงนะคะไผ่แดงขออยู่ที่80นะคะพวกใบไผ่ใบหอกฟอร์มจะไม่สูงนะคะแต่ใบเขาจะค่อนข้างดกเลย อันนี้เป็นใบไผ่โทนเข้มๆนะคะออกเหลือบ ด่างกลางใบด้วยนะคะนี่ ขอบใบผิวๆนะคะอันนี้ขออยู่ที่60นะคะขอเป็นไผ่เหลือบด่างกลางใบนะคะ60ใบยาวด้วยอันนี้นะคะจะแผงมาจากขุนรัตนาวุฒินะคะให้ไปอยู่ที่100บาทนะคะฟอร์มนี้ สวยเลยเขาจะแบบสีเหลือบๆด้วยนะคะพันท้ายนรสิงห์นะคะเผื่อใครอยากได้แบบกัดแล้วนะคะอันนี้จะเป็นแบบมีหัวขออยู่ที่100บาทนะคะพันท้ายนรสิงห์อันนี้บอนเก่าใบยาวค่ะสีชมพูนะคะ นี่ไม่มีชื่อนะคะเก่าชมพูอันนี้ขออยู่ที่60นะคะอันนี้เป็นไก่มเหสวนนะคะไก่มเหสวนต้นนี้คือกัดสีแล้วด้วยนะคะใบจะหยักๆสวยมากเหมือนช่อดอกไม้เลยอันนี้ขออยู่ที่ต้นละ70นะคะไก่มเหสวนนะคะไก่ทองประเสริฐนะคะอันนี้ให้ไปต้นละ60นะคะก็จะเป็นไม้ใบยาวไม้ปลายด้วยนะคะไก่ทองประเสริฐอันนี้ขุนเพ่งนะคะให้ไปอยู่ที่80บาทนะคะ กัดสวยแล้วกัดเต็มที่เลยนะคะนี่ขุนเพ่งค่ะอันนี้ปราสาททองนะคะ120แล้วดูสีนะคะ นี่ถ้าใครยังไม่ได้ชมต้นแม่นะคะสามารถย้อนรับชมคลิปเมื่อวานนี้ได้นะคะคือตอนโตนี่คือสวยมากนะคะสีแบบนี้เลยใบใหญ่ๆนะคะหมอจินดานะคะอันนี้ขอ60บาทนะคะเป็นตับหมอใบเขาจะป้อมๆหน่อยนะคะหูใบชิดกันเลยอันนี้เป็นยักษ์กูเปลันนะคะยักษ์กูเปลันให้ไปอยู่ที่60นะคะ ฟอร์มนี้ก็จะเป็นเริ่มกัดเม็ดกัดลายมาแล้วนะคะอันนี้ศิลาเพชรนะคะต้นนี้ขออยู่ที่130บาทนะคะศิลาเพชร เข้มแล้วก็เม็ดเขาจะแดงตัดขึ้นมานะคะอันนี้หลวงปู่ขาวนะคะแบบกัดสีแล้วนะคะต้นนี้ขออยู่ที่120บาทได้2หน่อเลยนะคะในกระถางนี้เขาจะเป็นไม้หัวนะคะนี่อันนี้ลูกไม้สีเหลือบค่ะเป็นสีเหลือบชมพูลุ้งๆเลยนะคะอันนี้เบอร์2ละกันนะคะเบอร์2ให้ไปอยู่ที่100บาทนะคะเนี่ยค่ะเส้นก็สวยแล้วก็เขาจะออกเปิดด้วยนะคะเพชรเจ็ดสีนะคะอันนี้จะเป็นแบบด่างนะคะบางท่านก็จะเรียกแบบนี้ว่าด่างลายหินอ่อนนะคะขออยู่ที่70นะคะเพชรเจ็ดสี เทพดารุณีนะคะต้นนี้ขออยู่ที่80นะคะเทพดารุณี ออกเปื่อๆเป็นไม้เก่าหายากแล้วนะคะสำหรับเทพดารุณีใบแข็งค่ะนี่เป็นนกวายุพักนะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่80นะคะ มีหน่อแทงเรียบร้อยแล้ว นกวายุพัก ตับรามเกียรติ์นะคะศิลาหุ้มทองนะคะอันนี้ขออยู่ที่60นะคะต้นนี้คุ้มมากเป็นไม้หัวนะคะใบใหญ่แล้วค่ะพญานาคราชนะคะต้นละ50นะคะเป็นไม้กาบนี่เลยเดี๋ยวพื้นใบเขาก็จะกัดสีมานะคะนางเกาสุริยานะคะนางเกา อันนี้คือสีกัดเรียบร้อยด้วยนะคะใครสนใจต้นนี้ขออยู่ที่80 บาทนะคะสำหรับนางเกาสุริยาเนี่ยค่ะพื้นจะเป็นชมพูอ่อนนะคะกัดสีหวานๆมาเลยอันนี้ My Love แบกแพ็คคู่นะคะนี่เพิ่งออกดอกไปแล้วนะคะ สองต้นคู่เลยใครสนใจอันนี้ขออยู่ที่ ต้นละ80ละกันนะคะมีต้นเดียวนะคะสำหรับ My Love นะคะตะวันชิงภพนะคะอันนี้ให้ไป50 บาทนะคะไม้โทนเข้มเลยหรือว่าเรียกว่าสาย dark นั่นเองนะคะอยู่ตับเดียวกับพวกพญาขอมนะคะอันนี้เป็นนกสุดแสวงนะคะต้นนี้ให้ไป80นะคะ นี่ไก่ทองนะคะต้นละ60นะคะกัดสีแล้วด้วยนะคะอันนี้คือไก่ทองก็จะเป็นไม้กัดแดงนะคะวันนี้มีไก่ทองพญาพันวังมาแบ่งนะคะอันนี้อสงไขยนะคะขออยู่ที่80นะคะมีอยู่ประมาณ2ต้นในกระถางนี้นะคะก็จะป้ายด้วยกัดสีด้วยนะคะอสงไขยอันนี้เป็นพรพระล่วงนะคะพรพระล่วงต้นนี้ขออยู่ที่ต้นละ70นะคะพรพระล่วงพญาพันวังนะคะอันนี้แบบ2ต้นคู่นะคะขออยู่ที่90 บาทนะคะพญาพันวังนะคะภูพิงนะคะต้นละ60 บาทนะคะ ไม้เก่าบอนสีหวานมากนะคะอันนี้ภูพิงค่ะเนี่ยค่ะนกวายุพักตกพุ่มดีมากนะคะเป็นตับรามเกียรติ์นะคะอันนี้สูสีไทเฮานะคะ อาจจะใบเล็กหน่อยเพราะว่าเนี่ยค่ะถ้าออกดอกใบมันจะเล็กลงนะคะ ถ้าใครไม่ได้ผสมก็สามารถตัดออกได้เลยนะคะสำหรับดอกอันนี้เป็นสูสีไทเฮานะคะโทนแดง เรียกทรัพย์นะคะต้นนี้ให้ไปอยู่ที่70นะคะเรียกทรัพย์ นี้สีกาญจนาโพทองนะคะให้ไปอยู่ที่90นะคะได้2ต้นค่ะในกระถางนี้นะคะ นี่แล้วเหมือนจะแทงหน่อมาแล้วด้วยค่ะสีกาญจนาโพทองนะคะตาละแม่จันทานะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ60แล้วกันนะคะมีต้นเดียวนะคะสำหรับตาละแม่จันทาอันนี้ฟอร์มต้นเดียวนะคะรากทะลุแล้ว อันนี้เป็นลูกไม้ชมพูหูยกนะคะให้ไปอยู่ที่ต้นละ 70นะคะชมพูหูยกอันนี้ก็เป็นสีชมพูเปิดๆนะคะอันนี้มีซับนะคะขออยู่ที่100 บาทเส้นชัดเลยนะคะเป็นไม้ที่ตระกูลลงท้ายด้วยซับนะคะอันนี้ได้2สายพันธุ์ค่ะสีมหาโพธิ์นะคะเริ่มกัดชมพูกับมนเทียนทองนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่90นะคะอันนี้ยักษ์ตีเมฆนะคะไปพร้อมหน่อเลยต้นนี้ขออยู่ที่70นะคะยักษ์ตีเมฆนะคะก็อย่างที่หนูให้ชมต้นแม่ไปเวลาตกพุ่มสวยมากนะคะอันนี้คือกอใหญ่คุ้มมากนะคะชื่อว่านิลเสนนะคะนิลเสน นี่อันนี้ให้ไปอยู่ที่100 บาทนะคะมีกอเดียวนะคะกอแน่นๆเลย อันนี้จะเป็น9ทับแบบไม่ด่างนะคะได้2หน่อในกระถางนี้อันนี้ขออยู่ที่50นะคะ9ทับแบบไม่ด่างเขาจะกัดสีนะคะ เส้นชัดแล้วก็กัดพื้นแดงกุมภการนะคะต้นนี้นะคะเป็นไม้มีหน่อเรียบร้อยแล้วนะคะไม้หัวค่ะต้นนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะจะเป็นใบยาวสีแดงอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะกุมภกันค่ะอินทระลังสรรค์นะคะฟอร์มนี้ขออยู่ที่50นะคะเขาจะเป็นไม้เก่าน่าจะออกม่วงน้ำตาลเข้มๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะกัดเม็ดขึ้นมานะคะอันนี้พญาพานทองนะคะขออยู่ที่60นะคะก็จะเป็นไม้หายากอยู่นะคะสะโพกกว้างค่ะหงดารุณนะคะที่หนูเพิ่งลงต้นแม่ไปนะคะอันนี้ได้2ต้นค่ะในกระถางนี้ตกพุ่มดีมากนะคะเขาเป็นไม้ใบยาวอันนี้หนูขออยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะหงดารุณนี่ค่ะกัดสีเขาสวยมากนะคะกัดเต็มแล้ว สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้ก็พามาชมบอนสีสวยๆนะคะนี่ตอนนี้อยู่ในสวนกันนะคะหลากหลายสายพันธุ์เลยวันนี้ก็มีบอนมาแบ่งนะคะใครสนใจพันธุ์ไหนก็จดชื่อจดสายพันธุ์แล้วก็โทรหาหนูได้นะคะที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะเบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้นะคะเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยค่ะต้นต่อไปอันนี้เป็นไม้เก่าชื่อว่าปิ่นนิกรนะคะปิ่นนิกรให้ไปอยู่ที่70นะคะได้2ต้นเลยนะคะในกระถางนี้มหาดไทยนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ80นะคะ มหาดไทยก็ตับเดียวกับ พญาขอมนะคะก็จะเป็นโทนเข้ม แดงน้ำตาลนะคะอันนี้ลูกไม้นะคะ ออกเปิดๆแล้วก็เหมือนตัดเส้นขอบชมพูนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ ต้นละ80นะคะขอเป็นรหัสสอเสือนะคะลูกไม้อันนี้เป็นมัสสุรีนะคะมัสสุรีขออยู่ที่ต้นละ120นะคะก็จะเป็นบอนใบยาวนะคะสีออกชมพูเข้มสวยเลยนี่อันนี้ก็เป็นไม้เก่าค่ะใบแข็งมากเลยอันนี้ขออยู่ที่60นะคะขอเป็นเก่ารหัสขอไข่นะคะต้นนี้จังหวัดอ่างทองนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่80นะคะสำหรับจังหวัดอ่างทองก็เป็นตับจังหวัดใบกลมนะคะอันนี้นางเรไรนะคะสีชมพูค่ะ ให้ไปต้นละ80นะคะสำหรับนางเรไรชมพูใบผิวๆเลย อันนี้บัวหิมะนะคะสีออกขาวชมพูนะคะ นี่ก็ให้ไปต้นละ60นะคะสำหรับบัวหิมะนะคะ ก็จะเป็นไม้ฟอร์มเตี้ยๆนะคะ อันนี้เป็นฮาริพุนชัยนะคะต้นนี้ขออยู่ที่50นะคะก็จะเป็นโทนบอนเก่า สีน้ำตาลนะคะใบก็จะออกทรงใบยาวใบพัดค่ะ นี่ต้นละ100 บาทนะคะลูกไม้ใบพัดอันนี้จะเป็นโทนเข้มๆนะคะอันนี้จะเป็นมนชาละวันนะคะขออยู่ที่100 บาทนะคะมนชาละวันอันนี้เป็นดาริกานะคะดาริกาอันนี้ให้ไป90นะคะก็จะมีเม็ดจุดๆทั่วใบเลยอันนี้เป็นลูกไม้ม่วงของหนูเองนะคะต้นละ70นะคะมีต้นเดียวนะคะ นี่ออกม่วงชมพูค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะท่านใดสนใจพันธุ์ไหนก็จดชื่อจดสายพันธุ์นะคะแล้วโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะกดติดตามกันไว้ก่อนได้เลยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ